เจ้าที่ตำรวจทุกสภ.ที่ผ่านมาเนี่ย
คืนกำนันผู้ใหญ่บ้านนอนเฝ้าทั้งคืนเลย
โอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านนอนเฝ้าเลยนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลย ผมก็ไม่ได้อยู่ตลอดเพราะว่าเมื่อวานนี้เจอฝนไปเจอแดดไป เผลอกินยาไปสองเม็ดหงายหลังเลย ตื่นมาอีกทีนึงนี่ตีห้าแล้วฮะ อ่ะ ต้องขอบคุณนะฮะทุกท่านนะฮะที่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะฮะ แล้วทางเพจทั่วไทยนิวเราก็ยังคงนำเสนอนะฮะเรื่องราวความศรัทธานะฮะที่พี่น้องชาวพุทธเนี่ย ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ มีความศรัทธานะฮะในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะท่าน เดินจาริกธุดงค์ จากจังหวัดนครพนมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะฮะโดยท่านภาวนาไว้ว่า จะเดินจาริกธุดงค์ไม่ขึ้นรถขึ้นเรือไม่สวมใส่รองเท้านะฮะแล้วก็ฉันอาสนะเดียว หรือว่าฉันมื้อเดียวนะฮะ นี่คือวัดที่ท่านปฏิบัติเนี่ยนะฮะ ไม่รับปัจจัยไม่รับเงินทองนะฮะ ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่างหนึ่งใครถวายอะไรก็นะฮะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำไปนะฮะ นำไปจัดตั้งโรงทานนะฮะ อ่าต้องบอกว่านี่คือ ครับผมกราบลาครับ <laughs> ท่านหลวงพ่อครับ หลวงพ่อกราบขออนุญาตกราบลาครับเมื่อสักครู่กราบลาไปแล้วครับกราบลาอีกครั้งครับผมครับ
น้ำแจกกลับบ้านได้นะแบ่ง
อ่าก็นะฮะ ต่อกัน กับท่านก็เป็นพระธุดงค์นะฮะที่ออกจาริกธุดงค์นะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะวันนี้แดดแรงมาก ฮะท่านก็ เดินธุดงค์เลาะแม่น้ำโขง บึงกาฬหนองคายขึ้นมาโน่นฮะเลย หนองบัวลำพูเลยนะครับอ่า
อ่าแจ้งอาสาที่เดินเก็บของข้างหน้านะ เก็บนม เก็บอ่าน้ำสีนะคะ พวกอ่า อะไรอ่ะ น้ำสีทั้งหลายมะม่วงมะม่วงข้าวส่งข้าวสารเก็บด้วยนะไม่เก็บแต่นมอย่างเดียวนะคะ
อ่าท่านก็เดินธุดงค์นะฮะ ลัดเลาะไปนะครับ ตามเส้นทางที่ท่านภาวนาไว้นะฮะโดยไป สามเหลี่ยมทองคำนะฮะของอำเภอเชียงแสนแล้วก็ ตรงขึ้นอำเภอแม่สายสูงสุดแดนสยามของจังหวัดเชียงราย และท่านก็เดินธุดงค์นะครับ กลับ นะฮะในจังหวัดนครพนมจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ในเขต
ข้างหน้ารถ
อำเภอ
อ่ากระบะไปคันหนึ่งนะครับ
ปาปากนะฮะแม่อยู่ผมก็ติดปากอยู่เรื่อยจะเรียกสับกันอยู่ตลอดเลยนะฮะอยู่อำเภอปาปากนะฮะจังหวัดนครพนมเนี่ย ก็ระยะทางก็น่าจะเหลืออีกไม่กี่สิบโลนะฮะ ก็ใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะ ขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณ วัดโนน ศรีบัวทองนะวัดโนนศรีบัวทอง อ่าก็ต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นเนี่ย ปัญญาวุฒโธนะกำลังเริ่ม ออกจาริกธุดงค์นะฮะ นี่ก็อยู่ในเขตจังหวัดนครพนมนะฮะแล้วอีกไม่กี่ สิบกิโลเนี่ยนะฮะก็จะถึงอำเภอโพนสวรรค์นะฮะ ซึ่งเป็นจุดหมายของท่านที่จะเดินทาง ธุดงค์นะฮะ กลับสู่ที่พักสงฆ์ ในเขตอำเภอโพนสวรรค์นะฮะบ้านเสาเล้าใหญ่ นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะหน่วยกู้ภัยต่างๆคณะติดตามทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัย พิษณุโลกนะฮะนี่เดินทางไกลมาอำนวยความสะดวกกันถึงกันตั้งแต่ตีสี่นะฮะ หน่วยกู้ภัยพิษณุโลกมีหน่วยกู้ภัยอโศกนะฮะจากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จากจังหวัดร้อยเอ็ด
เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้น
แหมเมื่อคืนนี้ก็พอดีโดนฝนนะฮะก็เลย ติดขัดนิดหน่อยนะเมื่อเช้านี้ก็เลยมาไม่ทันที่จะมา ไลฟ์สดนะให้ชมบรรยากาศนะฮะการตักบาตรยามเช้านะฮะ แหมตื่นเช้ามานี่ผมนี่ดู inbox นี่อ่านกันไม่ทันเลยเบอร์โทรเบอร์โทรนี่โทรกันมาเจียวไปหมด นะฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครเลย ก็เป็นการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะฮะผมเมื่อวานนี้ผมว่าเนี่ยนะฮะผมว่าผู้นำเนี่ยผมไม่ได้ว่าพระนะต้องบอกก่อน แล้วก็ต้องบอกว่าในวัดคณิสรเนี่ยเอ่ยชื่อเลยนะฮะท่านเจ้าคณะอำเภอเนี่ย ท่านเจ้าวาดเนี่ยนะแหมท่านเมตตามากนะฮะท่านดีมากนะเดี๋ยวลูกเพจอย่าไปเข้าใจผิดนะ นะฮะต้องบอกเลยนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระท่าน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดเลยนะฮะแหมเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดกันต้องบอกกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์อีกทีหนึ่งพอดีไม่มีเวลานะเพิ่งลงจากรถมานะครับอ่าผู้นำของผมเนี่ยนะฮะอย่าไปเปรียบเทียบว่าเป็นพระนะฮะไม่ได้พระท่านไม่ได้เป็นผู้นำ พระท่านเป็นเจ้าคณะ อ่าเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วก็เป็นเจ้าวาดด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยอ่าขอความกรุณาลูกเพจนะฮะทุกท่านอย่า อ่าไปพิมพ์ข้อความที่ไม่ดีฮะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมนะฮะ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ อ่ะก็ต้องบอกกันอีกนิดนึงนะฮะแหมไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดนะฮะแหมต้องบอกเลยหลายคนนี่เข้าใจผิดนะ อ่ะผู้นำนี่ไม่ใช่เจ้าวาดไม่ใช่เจ้าคณะอำเภอนะ แหมผมนี่ตื่นมาในสะดุ้งเลย ไม่เป็นไรฮะทุกคนเข้าใจผิดกันได้เนาะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีความสงสัยเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์มาถามผมได้นะฮะเดี๋ยวจะจะได้เข้าใจตรงกันไม่คลาดเคลื่อนนะฮะ ผู้นำผมเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อนะอ่ะก็เป็นผู้นำที่อยู่ตรงนั้นแล้วกัน อ่าไม่อำนวยความสะดวกไม่อะไรต่างๆเนี่ยอ่ะแต่เราไม่พูดถึงแล้วเอาเป็นว่าบุญบารมีเราไม่ตรงกันแล้วกันเอาเอางี้ดีกว่า อ่านี่ก็ถ้าท่าน เจ้าวาดวัดโนน ศรี บัวทองเนี่ยนะฮะ อ่าท่านก็เดินมาส่งเลยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้นะฮะอ้าวแหมนี่ไอตัวนี้ก็เดินพันแข้งพันขาหลวงตาก็ แหมเชื่องจริงๆแหมเดินมาส่งคนเดินส่งเนี่ย ไอเจ้าบ๊อกบ๊อกนี่ก็เดินมาส่งเหมือนกันนะอ้าวหลบหลบหน่อยลูกโอ้โห วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะหลายหน่วยงานมาช่วยเหลือกันนะฮะหน่วยกู้ภัยสว่าง นะครับ สว่างนาวาเนี่ยของธาตุพนมนี่ก็โอ้โหมาช่วยกันทั้งวันนะเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็หน่วยกู้ภัยอบตต่างๆเนี่ยกู้ชีพต่างๆเนี่ยนะฮะของเทศบาลเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ยมาอำนวยความสะดวกนะฮะ และในพื้นที่เนี่ยตำบลหนองเทาใหญ่นี่ บอกเลยนะฮะว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะ คณะกรรมการวัดอสมเนี่ยโอ้โหเข้มแข็งมากนะฮะมาอำนวยความสะดวกกันนะฮะ เจ้าที่ตำรวจทุกสภที่ผ่านมาเนี่ย
คืนกำนันผู้ใหญ่บ้านนอนเฝ้าทั้งคืนเลย
โอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านนอนเฝ้าเลยนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลย ผมก็ไม่ได้อยู่ตลอดเพราะว่าเมื่อวานนี้เจอฝนไปเจอแดดไป เผลอกินยาไปสองเม็ดหงายหลังเลย ตื่นมาอีกทีนึงนี่ตีห้าแล้วฮะ อ่ะ ต้องขอบคุณนะฮะทุกท่านนะฮะที่ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะฮะ แล้วทางเพจทั่วไทยนิวเราก็ยังคงนำเสนอนะฮะเรื่องราวความศรัทธานะฮะที่พี่น้องชาวพุทธเนี่ย ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ มีความศรัทธานะฮะในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะท่าน เดินจาริกธุดงค์ จากจังหวัดนครพนม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะฮะโดยท่านภาวนาไว้ว่า จะเดินจาริกธุดงค์ไม่ขึ้นรถขึ้นเรือไม่สวมใส่รองเท้านะฮะแล้วก็ฉันอาสนะเดียว หรือว่าฉันมือเดียวนะฮะ นี่คือวัดที่ท่านปฏิบัติเนี่ยนะฮะ ไม่รับปัจจัยไม่รับเงินทองนะฮะ ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่างหนึ่งใครถวายอะไรก็นะฮะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำไปนะฮะ นำไปจัดตั้งโรงทานนะฮะ ต้องบอกว่านี่คือ ครับผมกราบลาครับ <laughs> ท่านหลวงพ่อครับ หลวงพ่อกราบขออนุญาตกราบลาครับเมื่อสักครู่กราบลาไปแล้วครับกราบลาอีกครั้งครับผมครับ
น้ำแบ่งแจกกลับบ้านได้นะแบ่ง
อ่าก็นะฮะ ต่อกัน กับท่านก็เป็นพระธุดงค์นะฮะที่ออกจาริกธุดงค์นะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะฮะวันนี้แดดแรงมาก นะฮะท่านก็ เดินธุดงค์เลาะแม่น้ำโขง บึงกาฬหนองคายขึ้นมานู่นนะฮะเลย หนองบัวลำพูเลยนะครับอ่า
แจ้งอาสาที่เดินเก็บของข้างหน้านะเก็บนมเก็บ น้ำสีนะคะพวก อะไรอ่ะน้ำสีทั้งหลายมะม่วงมะม่วงข้าวสงข้าวสารเก็บด้วยนะเก็บแต่นมอย่างเดียวนะคะ
อ่าท่านก็เดินธุดงค์นะฮะ ลัดเลาะไปนะครับ ตามเส้นทางที่ท่านภาวนาไว้นะฮะโดยไป สามเหลี่ยมทองคำนะฮะของอำเภอเชียงแสนแล้วก็ ตรงขึ้นอำเภอแม่สายสูงสุดแดนสยามของจังหวัดเชียงราย และท่านก็เดินธุดงค์นะครับ กลับ นะฮะในจังหวัดนครพนมจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ในเขต
ข้างหน้ารถ
อำเภอ
กระบะไปคันหนึ่งนะครับ
ปาปากนะฮะแม่อยู่ผมก็ติดปากอยู่เรื่อยจะเรียกสับกันอยู่ตลอดเลยนะฮะอยู่อำเภอปาปากนะฮะจังหวัดนครพนมเนี่ย ก็ระยะทางก็น่าจะเหลืออีกไม่กี่สิบโลนะฮะ นี่ก็ใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วนะฮะ
ข้างหลัง นะคะ
นี่บรรยากาศข้างหลังนะฮะ นี่หน่วยกู้ภัยอโศกเนี่ยแหมนี่หัวหน้าทีมนี่หวัดดีฮะอันนี้นี่จากไหนฮะแนะนำตัวหน่อยเนี่ย
กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ครับ
มาจากกาฬสินธุ์นะฮะอ๋อนี่
คือน้องกรุงศรี
หนองอะไรนะ
น้องกรุงศรีครับ
หนองกรุงศรี
เลย
นี่
เลยสะพานเพชรสุดาไป
โอ้สุดยอดเลยนี่โรงทานอร่อยมากวันนั้นจำได้เลยแหมผมไปจังหวัดไหนอำเภอไหนนี่จำได้แต่โรงทานอย่างเดียว เข้าปุ๊บโรงทานตั้งปั๊บกันทุกอำเภอจริงๆนะฮะ หน่วยกู้ภัยอาโศกนะฮะนี่หน่วยกู้ภัยพิษณุโลก แต่งชุดกันงดงามจริงๆเนี่ยอโศกเขาเสื้อสีฟ้าน่ากินจริงๆเลยนะ สดใส นะฮะแล้วนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัคร อ่ารถคันเหลืองก็นำหน้าอยู่นะฮะแล้วก็รถตู้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็รถที่ใช้ อ่าบรรทุกน้ำนะฮะ ก็ตามกันมาฮะสวัสดีครับพี่ฝนวันนี้ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
เพิ่งกินกาแฟค่ะเพิ่งกินกาแฟ
แหมโชว์โชว์โชว์หล่อเลยวันนี้โชว์สวยแต่เช้าเลยนะฮะ
สาวสวยไม่ใช่สาว
สาวสวยหรือสาวหล่ออ่าเห็นมีสาวๆมาคุยด้วยตลอดนะ
สาวสวย สาวสวย
สาวสวยนะฮะหลายคนเนี่ย inbox มาขอเบอร์โทรขอไลน์พี่ฝนกันเต็มเลยผมก็แอบให้ไปหลายคนแล้วนะสาวๆหลายคนเนี่ยแหม
ไกลไกลเดี๋ยวมาส่งเสียเสีย
แน่นอนจริงๆ สวัสดีครับ
ไกลไกลไกลเดี๋ยวมาจะมาส่ง
<laughs> โอ้โหนี่ใครเอาขนุนมาถวายแต่เช้าเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวไปจัดตั้งโรงทานกันนะฮะ โอ้นี่ภาพบรรยากาศสดๆยามเช้านะฮะ อ้าวเดี๋ยวผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะแหมเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็ อาจจะ แหมต้องเข้าใจว่าถ้าผมโพสต์ว่านายกไปเนี่ยนายกฟ้องผมได้ใช่ไหมผมก็ต้องลงว่าผู้นำ พอผมลงว่าผู้นำไปเนี่ย หลายคนก็เข้าใจว่าเป็นท่านเจ้าคณะนะฮะเป็นเจ้าอาวาสเป็นทางวัดไม่ใช่นะฮะทางวัดดีมากนะเดี๋ยวบอกอีกครั้งนึงก่อน ทางวัดเนี่ยฮะคณิตสอนเมื่อวานเนี่ยเดิมทีท่านจะนิมนต์ท่านไปพักที่วัดนั้นเนี่ยนะฮะ อ่าคณะติดตามก็ไปประสานงานฮะท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอเนี่ยท่าน ท่านก็เมตตานะฮะท่านก็ดีมากนะฮะมีการจัดเตรียมสถานที่ให้สถานที่ตรงนั้นตรงนี้ แต่ว่าอ่า ก็เกิดปัญหานิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการประสานงานแล้วก็ไม่ได้มีการช่วยเหลือ นะครับจากผู้นำนะครับแล้วก็ มีการพูด ไม่ค่อยดีนะฮะ จึงทำให้คณะติดตามเนี่ยรวมทั้งผมเนี่ยที่อยู่ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าคงจะต้องเปลี่ยนวัดนะฮะพูดตรงๆเลยฮะเอาโดนฟ้องก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับวัดนะฮะไม่เกี่ยวข้องกับพระ นะฮะ เราจะต้องจำเป็นที่ต้องประสานงานนะฮะหน่วยงานราชการนะครับให้อสมมาจัดตั้ง โต๊ะนะฮะเพื่อวัดคัดกรองต่างๆเรื่องโควิด นะฮะเราติดตามกันมาเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็ต้องมีการประสานงานเพื่อคัดกรองแต่การประสานงานของเราเนี่ย นะครับเงียบกริบเลยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรานั่งรอกันอยู่กับสองชั่วโมง นะฮะเรารอไม่ได้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะท่านไม่ให้ความร่วมมือนะฮะ ท่านไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ยังต่อว่ามาอีกด้วยนะฮะแต่ว่าก็ไม่พูดกันนะฮะว่าต่อว่าอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันนะฮะ เอาเป็นว่าศีลไม่เสมอกันแล้วกันนะผมใช้คำนี้อ่ะพี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยแฟนคลับนะฮะ หลายคนก็มาพิมพ์ต่อว่าผมผมก็ไม่ได้โกรธนะ เพราะว่าท่านเข้าใจว่าผมเนี่ยคงโพสต์ว่าพระแต่ว่าไม่ใช่นะฮะก็คุณก็ไม่เข้าใจผมนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจคุณมันต้องใช้คำนี้ดีกว่าต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน ผมชี้นกเนี่ยผมบอกนกแต่คุณบอกเฮ้ยมันต้องเป็นไม้เนี่ยมันก็ขัดใจกันนะฮะผมไม่โกรธนะฮะไม่ได้โกรธ แต่ว่าก็ตกใจว่าเฮ้ย คนเข้าใจกันเป็นแบบนั้นนะฮะอ่ะ เข้าใจเขาใหม่นะฮะไอ้ผู้นำเนี่ยจะไปเปรียบเทียบว่าเป็นพระไม่ได้นะฮะพระท่านเป็นเจ้าวาดท่านเป็นพระท่านไม่ใช่เป็นผู้นำแหมพิมพ์ว่าผู้นำอย่างนี้ยังตีความไม่รู้เรื่องเลยโหต้องให้ลงชื่อเลยมั้งว่าหมู่ไหน อ่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมนี่ต้องเลี่ยงบาลีนะฮะ ผมไม่เลี่ยงบาลีเดี๋ยวผมโดนฟ้องมาใครมาออกค่าน้ำมันค่าสารให้ผมอ่ะ อ่าก็ต้องทำความเข้าใจกันนะฮะแล้วก็ขอโทษด้วยนะฮะ แหมทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยไม่สบายอกไม่สบายใจกันนะฮะชาวบ้าน ในละแวกใกล้เคียงนี่นั่งรอกันอยู่ก็ไม่เข้าใจ อ่ะก็บอกกันแล้วนะฮะแจ้งกันแล้ว นะครับเดี๋ยวจะไปพิมพ์อ่าบอกอีกทีหนึ่งนะฮะแจ้งอีกทีหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลย <laughs> ยังยุ่งกันอยู่ เมื่อวานเจอฝนกันด้วยนะฮะหลายคนก็แหมทำท่าไข้จะกินนะฮะกระหม่อมบางมาหลายคนเลยผมก็กระหม่อมบางเหมือนกันนะ โดนฝนโดนแดดก็ฝีท่าไม่ดีต้องกินยากันแล้วก็นอนกันตื่นถ้าไม่ไหว มาเช้าเลยไม่ได้ไลฟ์สดตอนที่ตักบาตรฮะตื่นไม่ทัน อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ขอโทษขอโทษ คนมาเลย นี่ คนอะไรนะคอมเมนต์ มาเยอะ
ว่า <laughs> ไม่เป็นไรขอเข้าใจผิดพี่
เราเราก็ไงบอกไงเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าพระท่านพร้อมที่จะให้เราพักแต่ว่าบริหารจัดการเนี่ยเรื่องของคนอื่นที่ไม่ให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นเราจึงต้องปิด
อ่า ใช่ อืม ไม่ผมก็พิมพ์ว่าเป็นผู้นำ
ก็ก็ใช่ไง
<laughs> แต่ว่าคนบางบางคนเขาเข้าใจว่าเป็นพระไม่เป็นไรแล้วเขาเข้าใจผิด
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แก้ข่าวไปตามนั้นเพราะว่าเราไม่ได้พาดพิง
แต่ท่านท่านพระ พระพระเนี่ยท่านดีมาก พระในวัดเนี่ยดีมากนะนะท่านตั้งแต่เจ้าคณะอำเภอลงมาเนี่ย
ท่านพร้อมให้ความร่วมมือตลอด
พระลูกวัดเนี่ย โอ้ยช่วยจัดสถานที่เก็บฟงเก็บขวาดเลยพระ อ่าแต่หลายคนไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะอ้าวผมไม่ได้เจาะจง นะเพราะผมเจาะจงไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องเนี่ย
ธนาคารศูนย์หนึ่งห้าธนาคารศูนย์แปดธนาคารศูนย์สี่
โอ้โหเหงื่อท่วมแต่เช้านะฮะวันนี้เอ้าก็ว่ากันไปแหมมีพี่ๆน้องๆแฟนคลับนะฮะแหมผู้หญิงนี่หลายคนเลย แหมเข้าไปดูโปรไฟล์นี่สวยทุกคนนะ ก็เข้าใจผมผิดก็ต้องไม่เอ่ยชื่อแล้วกันอ้าวไปเข้าใจกันทำไมนะเข้าใจไงให้ถูก เดี๋ยวจะมาโกรธมาเกลียดผม แต่ว่าโกรธเกลียดผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะเพราะว่าท่านเข้าใจผิดผมผมไม่ได้โกรธท่านหรอก เพราะว่าพวกท่านเนี่ยก็สายบุญทั้งนั้นนะผมไปดูโปรไฟล์มา พี่แมมเดินทำไมทำไมไม่ขึ้นรถไปจัดของ
ใช่อันนี้อย่างนี้ทุกวัน
โอ้โหร้อนจริงๆเช้านี้เหงื่อท่วมแล้วจ้ะ นี่ตอนนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเดินเข้าบ้านตับเต่าแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ในตำบลหนองเทาใหญ่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม แหมนี่มานครพนมนี่จะฟังเพลงอะไรดีนะฮะ ฮะพี่แหม่มรู้ไหม นครพนมนี่ต้องฟังเพลงอะไรหนุ่มนานครพนมของพรศักดิ์ส่องแสง เมื่อวานนี้ผมพยายาม search ไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าเอ๊ะมานครพนมจะฟังเพลงอะไร เพลงประจำจังหวัดมีไหม แหมไปเจอนะฮะของอะไรนะพรศักดิ์ส่องแสงฮะหนุ่มนานครพนมเออก็เพราะดีเหมือนกันนะแหม พยายามจะหาข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดนครพนมเขาเรียกว่าแดนถิ่นภูไทย นครพนมเนี่ยฮะแดนภูไทยหรือว่าถิ่นภูไทย
รู้จักคำขวัญ
คำขวัญว่าไงพี่ฝน เดี๋ยวพี่ฝนช่วยผมหน่อย โถเราก็นึกว่ารู้ที่ไหนได้ใช้ Google
อ้าวใครบอกธาตุพนมล้ำค่า
อ่ะ ธาตุพนมล้ำค่า
วัฒนธรรมหลากหลาย
วัฒนธรรม
หลากหลาย
หลากหลาย
เรนูผู้ไทย
เรนูคู่ไทย
ผู้ไทย
ผู้ไทยก็ก็พูดซะเลยสิผมหันกล้องไปให้อ้าว
อ่ะโอเคโอเค
อ้าวไหนอ่านคำขวัญ เมืองพระธาตุพนมหน่อยสิเอ้ยไม่ใช่จังหวัดนครพนมหน่อย
พระธาตุพนมล้ำค่าวัฒนธรรมหลากหลาย
อ่า ครับ
เรนูผู้ไทยเรือไฟโสภา
ครับ ครับ
งามตาฝั่งโขง
ครับโอเคแหมแน่นอนนี่คือจังหวัดนครพนม
อืม นะคะ
อ่าถิ่นภูไทยนะฮะแล้วเมืองเรนูนครนี่ก็ ดังมากนะ
เร
ข้างหน้ารถขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
จังหวัดนครพนมนี่ใครมาจะต้องมากราบไหว้ขอพรฮะพระธาตุพนมนะผมต้องบอกไว้เลยว่า พระธาตุพนมเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกหลายๆวัดเนี่ยไม่ใช่แต่วัดพระธาตุพนมอย่างเดียวเนี่ย โอ้โหเป็นวัดที่ล้ำค่ามากๆนะฮะแล้ววัดพระธาตุพนมเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยผมเคยเดินทางไปกราบไหว้มาแล้วสองครั้ง
ใช่
เดินขวางไปเดินไปนิดเดียวนี่ติดแม่น้ำโขงนะ
ไม่ใช่
วัดพระธาตุพนมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไง
ไม่มี
ไม่มีคือ
ไม่ได้ติดแม่น้ำโขง
เฮ้ยเดินไปแม่น้ำโขงไหมเหรอเลยไปหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อผมจำผิด อันนั้นวัดอะไร
อันนั้นไปเที่ยวในในตัวจังหวัดหรือเปล่าใช่
อ๋อวัดพระธาตุพนมไม่ติดโขงเหรอ
ไม่ติด
โอ้ผมจำผิดแล้วทั้งนั้นน่ะเคยมาสองครั้งตอนเป็นเด็กๆแล้วก็ตอนวัยรุ่นตอนนี้แก่แล้วลืมไปแล้วพี่ฝน อ้าวเดี๋ยวต้องไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปครั้งที่สามนะฮะ วัดพระธาตุพนม แต่โอ้โหงดงามมากนะฮะแล้วก็ไปกราบแต่ละครั้งนี่ รู้สึกอิ่มบุญมากนะฮะอ้าวใครไม่เคยมาก็ต้องมานะฮะ
ข้างหน้ามีรถไหมครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยเดี๋ยวรอให้จบโควิดก่อนนะค่อยมากันนะฮะ จบโควิดแล้วก็ลองมากราบไหว้ขอพรนะฮะพระธาตุพนมกันหน่อย
รถขึ้นรถคันนั้นนะคะ
นะครับ
ข้างหลังนะคะ
ยายเอาเฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้ค่ะแต่ขวดนึง
โอ้นี่ฮะ พี่น้องประชาชนเนี่ยนั่งรอกันตลอดเส้นทางเลยจริงนะฮะ นี่โอ้โหรถในขบวนเนี่ยน้องๆหน่วยกู้ภัยก็จะมาช่วยกันยกน้ำนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วกันนี่ หลายคนที่นำน้ำดื่มเครื่องดื่มมาถวายนะฮะก็จะมีการ คัดแยกกันนะฮะแล้วก็นำขึ้นรถนะฮะ นี่ หน่วยกู้ภัย อาโศกนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยสว่างนาวา ยกขึ้นรถหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกโอ้โหช่วยกันทุกหน่วยเลยหน่วยกู้ภัยนี่น่ารักจริงๆสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ทานข้าวหรือยังฮะ
ทานแล้ว
ทานแล้วนะแล้วเก็บมาเผื่อผมหรือเปล่า
ค่ะ เก็บอยู่หลังรถ
เก็บอยู่หลังรถ <laughs> โอ้
ฟอร์ดดำ
โอ้นี่ฮะบรรยากาศแบบนี้นี่ทุกวันนะต้องบอกเลยว่าทุกวันจริงๆเป็นแบบนี้นะฮะ นี่รถสไลด์โอ้โหเอามาขนน้ำกันนี่ เต็มรถคันนี้เท่ากับกระบะสองคันเลยนะถ้าเรียงกันดีๆนะฮะแล้วก็มีสายลงสายรัดพร้อมเลย แหมแพ็กกันยังกับไปส่งโรงงานเลยนะฮะแต่ว่านำไปบริจาคทางวัดต่างๆนะฮะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะพี่น้องหน่วยกู้ภัยทุกๆหน่วยนะฮะจากหลายพื้นที่ อ่ะก็โอเคนะฮะผมคงหยุด เฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเพจทั่วไทยนิว แล้วก็ขอให้ทำความเข้าใจกันด้วยนะฮะว่า อ่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุผิดพลาดมีปัญหาเรื่อง ที่จำวัดของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะท่านไม่ได้เกี่ยวข้องหลวงตาบุญชื่นท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่คณะติดตามเนี่ยเป็นคน อ่าหาวัดเนี่ยนะฮะ หาวัดได้ก็ต้องมากราบเรียนท่านเนี่ยว่าจะพักวัดนั้นวัดนี้เนี่ยเกิดปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดปัญหาจากพระหรือจากวัด วัดกับพระท่านดีมาก นะฮะแต่เกิดปัญหาจากคนนะฮะเพียงแค่คนเดียว แหมจึงทำให้เกิดปัญหานะฮะแล้วเราก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้ ไม่ให้ความร่วมมือไม่ได้ประสานอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเราเข้าไปเดี๋ยวเกิดปัญหาแน่อสมงอสมไม่มีเนี่ยเกิดปัญหาแน่นอน แต่ว่าเกิดปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากเรานะฮะ ต้องบอกเลยเพราะว่าทีมงานเราที่ติดตามมาเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้เกินที่ คำสั่งนะครับ ในมาตรการของโควิดแต่เรากลัวเรื่องชาวบ้านที่จะเข้าตามมามากราบไหว้ขอพรเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกินขึ้นมานะภาพที่ออกไปเนี่ยมันจะเจ๊งกันหมดนะฮะ ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนวัดกันกระทันหัน ปรับเปลี่ยนกันภายในแหมไม่ถึงสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ชุลหุวุ่นวายกันไปหมดนะฮะอ่ะไม่ว่ากัน นะฮะ ก็ถือว่าบุญบารมีแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วกันเนาะอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนฮะที่กดไลค์กดแชร์นะฮะและนี่คือเพจทั่วไทยนิวฮะสวัสดีครับ